สาธุ พี่น้องผู้มีบุญทุกท่าน ผู้กำลังแบกภาระหนี้สิน ผู้กำลังดิ้นรนต่อสู้ วันนี้เป็นวันมหามงคล เป็นวันแห่งการเริ่มต้นใหม่ เป็นวันที่ท้องฟ้าเปิดประตูแห่งโอกาส เปิดทางแห่งการปลดหนี้ เปิดหนทางสู่อิสรภาพทางการเงิน วันนี้ข้าพเจ้าจะสวดมนต์ให้พวกท่านฟัง สวดด้วยจิตอันบริสุทธิ์ สวดด้วยความปรารถนาดี ให้ท่านมีกำลังใจ มีพลังใจ มีความหวังในการแก้ไขปัญหาหนี้สิน พวกท่านจะประสบผลสำเร็จ สำเร็จในการปลดหนี้ สำเร็จในการแก้ไขปัญหา จากคนที่มีหนี้หนัก กลายเป็นคนหมดหนี้ จากคนที่ถูกเร่งรัด กลายเป็นคนเป็นอิสระ จากคนที่กังวล กลายเป็นคนมีความสุข ข้าพเจ้าขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งใจฟังทุกคำที่สวด ปล่อยวางความท้อแท้ เปิดใจรับกำลังใจ เปิดใจรับพลังบวก รับสติกำลัง รับพลังในการสู้ ฟังแล้วท่านจะรวย รวยด้วยการทำงานหนัก รวยด้วยรายได้ที่เพิ่มขึ้น รวยด้วยการบริหารเงินที่ดีขึ้น รวยจนจ่ายหนี้ได้ รวยจนหมดหนี้ได้ รวยจนมีเงินเก็บได้ ฟังแล้วท่านจะมีความสุข มีความสุขที่จ่ายหนี้ได้ทุกงวด มีความสุขที่เห็นหนี้ลดลงทุกเดือน มีความสุขที่หมดภาระ มีความสุขที่เป็นอิสระ ฟังแล้วท่านจะมั่งมี มีเงินทองไหลมาเทมา มาจากการทำงานหนัก มาจากการขยันประหยัด มาจากการบริหารเงินดี มาจากการหารายได้เพิ่ม มั่งมีจนหมดหนี้ มั่งมีจนมีเงินเก็บ ทุกชาติทุกภพไม่ให้มีหนี้สินตามติด ให้มีแต่ความร่ำรวย มีแต่ความเป็นอิสระ มีแต่ความสุข ไม่ขัดสน ไม่เป็นหนี้ มั่งคั่งสืบไปทุกภพทุกชาติ ด้วยคุณพระรัตนตรัย ด้วยพระคุณแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ที่เป็นที่พึ่งสูงสุด จะช่วยให้ท่านมีกำลังใจ มีสติปัญญา มีพลังในการแก้ไขปัญหา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าและผู้ฟังทุกท่าน ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ผู้ทรงเป็นที่พึ่งของผู้ทุกข์ยาก พระองค์ผู้ทรงนำทางออกจากความมืด พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ขอพระองค์ทรงประทานสติปัญญา ให้ข้าพเจ้าและผู้ฟัง แก้ไขปัญหาหนี้สิน พ้นจากความทุกข์ใจ พ้นจากภาระหนี้ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง ขอหลักธรรมนำทาง สอนให้ใช้เงินอย่างมีสติ สอนให้รู้จักพอ สอนให้ประหยัด สอนให้ทำงานหนัก สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ขอพลังบุญบารมี ทรงเมตตาอภัย ประทานพระพร ให้หมดหนี้ ให้พ้นทุกข์ วันนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระศรีวลีมหาเถระ พระองค์ผู้นำโชคลาภ ขอเสด็จมาช่วยเหลือ ให้มีรายได้เพิ่ม ให้มีเงินจ่ายหนี้ ให้หนี้ลดลงทุกวัน ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวดาประจำกายของผู้ฟังทุกท่าน ช่วยเปิดทางหารายได้ เปิดโอกาสงานดี นำเงินมาจ่ายหนี้ ข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวเวสสุวรรณ เทพแห่งทรัพย์ เปิดทางทรัพย์ ให้มีเงินจ่ายหนี้ตรงเวลา ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพีลักษมี เทพธิดาแห่งความมั่งคั่ง ประทานรายได้ให้พอจ่ายหนี้ พอใช้จ่าย พอเก็บออม สาธุ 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 โอมสัพเพสัตตาอเวราโหนตุ ข้าพเจ้าขอให้ผู้ฟังทุกท่านอย่าท้อแท้ อย่าหมดหวัง แม้ว่าหนี้จะมาก แม้ว่าจะหนักใจ แต่จงเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออก ทุกหนี้มีวันหมด หนี้ไม่ใช่ตัวตนของท่าน หนี้เป็นแค่ปัญหาชั่วคราว แก้ไขได้ จ่ายได้ หมดได้ ท่านไม่ใช่คนล้มเหลว ท่านเป็นคนที่กำลังเรียนรู้ วันนี้เป็นวันเริ่มต้น เริ่มต้นแก้ไขปัญหา เริ่มต้นจ่ายหนี้อย่างจริงจัง เริ่มต้นบริหารเงินใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ข้าพเจ้าขอให้ท่านมีกำลังใจ มีกำลังใจตื่นมาทำงาน มีกำลังใจต่อสู้กับปัญหา มีกำลังใจจ่ายหนี้ทีละน้อย มีกำลังใจจนหมดหนี้ ข้าพเจ้าขอให้ท่านมีพลังใจ มีพลังใจไม่ยอมแพ้ มีพลังใจไม่ท้อถอย มีพลังใจทำงานหนัก มีพลังใจประหยัดอดออม มีพลังใจจนประสบความสำเร็จ ข้าพเจ้าขอให้ท่านมีสติปัญญา มีสติในการใช้เงิน มีปัญญาในการหารายได้ มีความรู้ในการบริหารเงิน มีไหวพริบในการแก้ไขปัญหา หนี้จะลด ลดทุกวันที่จ่าย ลดทุกงวดที่ผ่าน ลดจนเหลือน้อย ลดจนหมดไป วันนั้นจะมาถึง ถ้าท่านไม่ยอมแพ้ สาธุ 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 โอมอาโรคยาปรมาลาภา ข้าพเจ้าขอให้ผู้ฟังมีรายได้เพิ่มขึ้น รายได้จากการทำงานหลัก รายได้จากงานเสริม รายได้จากทุกช่องทาง พอจ่ายหนี้ พอใช้จ่าย พอเก็บออม ให้งานประจำมั่นคง ทำงานได้ดี เจ้านายพอใจ มีโอกาสเลื่อนขั้น ได้ขึ้นเงินเดือน ได้โบนัส ได้เงินพิเศษ มีรายได้มากขึ้น ให้มีงานเสริม มีงานเสริมทำ หางานเสริมได้ งานที่ทำหลังเลิกงาน งานที่ทำวันหยุด เพิ่มรายได้อีกหมื่นสองหมื่น เอามาจ่ายหนี้ ให้มีความสามารถพิเศษ มีทักษะที่ขายได้ มีฝีมือที่คนต้องการ ทำอาหารขาย ทำของขาย ขายออนไลน์ หารายได้เพิ่ม ให้มีโอกาสดี มีคนจ้างงาน มีคนสั่งของ มีคนต้องการบริการ โอกาสหาเงินเข้ามา เงินไหลมา มาให้จ่ายหนี้ ให้ทำงานหนักได้ มีสุขภาพแข็งแรง ไม่ป่วย ไม่เจ็บ ทำงานได้ทุกวัน ทำได้นาน มีแรง มีพลัง หาเงินได้ ให้ขยัน ขยันทำงาน ไม่เกียจคร้าน ตื่นเช้า นอนดึก ทำทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อหาหนี้จ่าย เพื่อหมดภาระ เงินมาจากทุกทาง มาจากงานประจำ มาจากงานเสริม มาจากขายของ มาจากบริการ มาจากความพยายาม มาอย่างสุจริต มาอย่างถูกต้อง สาธุ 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 สันตุฏฐีปรมังธนัง ข้าพเจ้าขอให้ผู้ฟังรู้จักประหยัด ประหยัดทุกบาททุกสตางค์ ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เก็บเงินไว้จ่ายหนี้ ให้ใช้จ่ายอย่างมีสติ คิดก่อนซื้อ ถามตัวเองว่าจำเป็นไหม ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ซื้อ เอาเงินนั้นไปจ่ายหนี้ดีกว่า ให้เลิกของฟุ่มเฟือย ไม่ซื้อของแพง ไม่ซื้อของไม่จำเป็น ไม่ซื้อเพราะอยากได้ แต่ซื้อเพราะจำเป็นจริงๆ ให้ประหยัดค่าอาหาร ทำกินเอง ไม่สั่ง เดลิเวอรี่ ไม่กินร้านแพง ซื้อของสด ทำเองถูกกว่า อร่อยกว่า ประหยัดได้เดือนละหลายพัน ให้ประหยัดค่าเดินทาง ใช้รถประจำทาง แชร์รถ ปั่นจักรยาน เดิน ถ้าไปได้ ประหยัดน้ำมัน ประหยัดค่ารถ ให้ประหยัดค่าบันเทิง ไม่ไปเที่ยว ไม่ดูหนัง ไม่ช็อป ไม่ทานร้านแพง รอจนกว่าจะหมดหนี้ จะได้ไปเที่ยวอย่างไม่มีภาระ ให้ตัดบัตรเครดิต ถ้าใช้ไม่เป็น ถ้าควบคุมไม่ได้ ตัดไป ใช้เงินสด จ่ายเท่าที่มี ไม่เกิดหนี้เพิ่ม ให้ไม่กู้เพิ่ม ไม่กู้นอกระบบ ไม่กู้ดอกเบี้ยสูง ไม่กู้มาอุดหนี้เก่า จะทำให้หนี้ท่วมหัว แก้ไม่ได้ ให้บันทึกรายรับรายจ่าย จดทุกบาทที่ใช้ จะได้รู้ว่าเงินหายไปไหน ตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น เก็บเงินไว้จ่ายหนี้ สาธุ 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 โอมธัมมังจระสุจริโต ข้าพเจ้าขอให้ผู้ฟังจ่ายหนี้ตรงเวลา จ่ายทุกงวด ไม่ผิดนัด ไม่ค้าง เพื่อไม่ให้เสียดอกเบี้ย ไม่ให้โดนปรับ ให้จัดลำดับความสำคัญ หนี้ไหนดอกเบี้ยสูง จ่ายก่อน หนี้ไหนถูกเร่งรัด จ่ายก่อน จัดการอย่างเป็นระบบ ให้ติดต่อเจ้าหนี้ ถ้าจ่ายไม่ไหว อย่าหนี อย่าหลบ ติดต่อไป ขอผ่อนผัน ขอลดดอกเบี้ย เจ้าหนี้อาจเข้าใจ อาจช่วยได้ ให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ถ้าหนี้ท่วมหัว ไปขอคำแนะนำ ไปหาสถาบันช่วยเหลือหนี้สิน มีทางออก มีวิธีแก้ ให้จ่ายเพิ่มเมื่อมีเงินพิเศษ ได้โบนัส ได้เงินเพิ่ม อย่าไปซื้อของ เอาไปจ่ายหนี้เพิ่ม หนี้จะหมดเร็วขึ้น ดอกเบี้ยลดลง ให้มีเป้าหมาย ตั้งเป้าว่าจะหมดหนี้เมื่อไหร่ แบ่งเป็นงวดงวดเดือนละเท่าไหร่ ทำตามแผน ไม่ย่อท้อ ให้เฉลิมฉลองเล็กๆ เมื่อจ่ายหนี้หมดงวดหนึ่ง ให้รางวัลตัวเองนิดหน่อย ไม่มาก แค่พอใจ ชมตัวเองที่ทำได้ ให้ภูมิใจในตัวเอง ทุกบาทที่จ่ายเป็นก้าวไปสู่อิสรภาพ ภูมิใจในความรับผิดชอบ ภูมิใจที่ไม่หนี ภูมิใจที่สู้ สาธุ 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 วิริยารัมภะปทานัง ข้าพเจ้าขอให้ผู้ฟังเลิกนิสัยที่ทำให้เกิดหนี้ เลิกนิสัยฟุ่มเฟือย เลิกนิสัยอยากได้ เลิกนิสัยซื้อของ เริ่มนิสัยใหม่ที่ดีกว่า ให้เลิกช้อปปิ้ง เลิกเดินห้าง เลิกดูของออนไลน์ ยิ่งดูยิ่งอยากได้ ยิ่งซื้อยิ่งหนี้ เลิกไป ห้ามตัวเอง ให้เลิกเปรียบเทียบ เลิกเทียบกับคนอื่น คนอื่นรวยเขารวยไป เราไม่ต้องตาม เราแก้ปัญหาของเราก่อน ให้เลิกอวด เลิกอวดของ เลิกแสดงรวย ซื้อของแพงให้คนดูแล้วมีหนี้ แบบนี้ไม่ดี จงซื่อสัตย์กับตัวเอง ให้เลิกการพนัน ถ้าเล่น เลิกทันที พนันทำให้จน ทำให้เจ๊ง ไม่มีทางรวย ยิ่งเล่น ยิ่งหนี้ ให้เลิกดื่มสุรา เลิกสูบบุหรี่ ถ้าทำ เสียเงิน เสียสุขภาพ เสียเวลา เอาเงินนั้นไปจ่ายหนี้ดีกว่า ให้เริ่มนิสัยดี นิสัยขยัน นิสัยประหยัด นิสัยอดออม นิสัยคิดก่อนใช้ นิสัยเหล่านี้จะทำให้หมดหนี้ ให้เรียนรู้ เรียนรู้การบริหารเงิน เรียนรู้การลงทุน เรียนรู้การหารายได้เพิ่ม ความรู้คืออาวุธ สาธุ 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 สังฆภูโต สมัคคี ข้าพเจ้าขอให้ครอบครัวของผู้ฟัง เข้าใจและช่วยเหลือกัน ร่วมกันแก้ปัญหาหนี้ ร่วมกันประหยัด ร่วมกันสู้ ให้คู่ครองเข้าใจ เข้าใจสถานการณ์ ไม่บ่น ไม่ว่า ไม่ต่อว่า ร่วมมือกัน ช่วยหาเงิน ช่วยประหยัด ให้ลูกๆเข้าใจ เข้าใจว่าบ้านมีปัญหา พ่อแม่กำลังแก้ไข ไม่ขอของ ไม่เรียกร้อง ช่วยประหยัด ช่วยพ่อแม่ ให้พ่อแม่ให้กำลังใจ ไม่ตำหนิ ไม่ว่ากล่าว ให้กำลังใจ อยู่เคียงข้าง ช่วยเหลือถ้าทำได้ ให้พี่น้องช่วยเหลือ ถ้าพวกเขาช่วยได้ ขอความช่วยเหลือ ไม่ต้องอาย แค่ยืมชั่วคราว จะคืนเมื่อสถานการณ์ดีขึ้น ให้ทุกคนประหยัด ทั้งบ้านร่วมมือกัน ประหยัดไฟ ประหยัดน้ำ ประหยัดทุกอย่าง เงินที่เหลือเอาไปจ่ายหนี้ ให้ครอบครัวเป็นกำลังใจ ครอบครัวที่อบอุ่น ที่เข้าใจกัน ที่ช่วยเหลือกัน คือพลังใหญ่ ทำให้เราแก้ปัญหาได้ สาธุ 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 อัตตาหิ อัตโนนาโถ ข้าพเจ้าขอให้ผู้ฟังเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อว่าทำได้ เชื่อว่าแก้ไขได้ เชื่อว่าจะหมดหนี้ได้ ความเชื่อคือพลัง ให้มองหนี้เป็นบททดสอบ ไม่ใช่การลงโทษ เป็นบททดสอบชีวิต สอนให้รู้จักบริหารเงิน สอนให้รู้จักประหยัด สอนให้เข้มแข็ง ให้เชื่อว่าวันนี้ดีกว่าเมื่อวาน ทุกวันที่ผ่านไปถ้าเราพยายาม คือการก้าวไปข้างหน้า หนี้ลดลง สถานการณ์ดีขึ้น ให้มองเห็นแสงสว่าง แม้อุโมงค์จะมืดแต่มีทางออก เดินต่อไป ไม่หยุด ไม่ถอยหลัง จะเห็นแสงสว่าง ให้นับความก้าวหน้า ดูว่าหนี้ลดลงเท่าไหร่แล้ว แม้เพียงเล็กน้อย แต่นั่นคือความสำเร็จ ชื่นชมตัวเอง ให้คิดบวก คิดว่าจ่ายได้ คิดว่าหมดได้ คิดว่าทำได้ อย่าคิดลบ อย่าท้อ ความคิดบวกสร้างพลัง ให้เป็นแบบอย่าง เป็นแบบอย่างของคนที่เคยมีหนี้แล้วสู้จนหมด เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น สาธุ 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 นิพพานัง ปรมังสุขขัง ข้าพเจ้าขอให้ผู้ฟังมีอนาคตที่สดใส หลังจากหมดหนี้ มีชีวิตที่เป็นอิสระ มีความสุขอย่างแท้จริง ให้หมดหนี้ หมดหนี้ทุกบาททุกสตางค์ ไม่เหลือ ไม่ค้าง จ่ายหมดแล้ว อิสระแล้ว ให้มีเงินเก็บหลังหมดหนี้ มีเงินเก็บ มีเงินออม มีเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉิน มีเงินไว้ใช้ชีวิต ให้ไม่เกิดหนี้อีก เรียนรู้จากอดีต ไม่ทำผิดซ้ำ ใช้เงินอย่างมีสติ ออมเสมอ ไม่กู้อีก ให้มีคุณภาพชีวิตดี มีเงินเที่ยว มีเงินซื้อของที่ชอบ มีเงินดูแลครอบครัว แต่ยังประหยัดอยู่ รู้จักพอดี ให้ช่วยเหลือคนอื่นเมื่อเรามีฐานะดีแล้ว ช่วยคนที่กำลังมีปัญหาหนี้ ให้คำแนะนำ ให้กำลังใจ เพราะเราเคยผ่านมา ให้สอนลูกหลาน สอนให้รู้จักคุณค่าของเงิน รู้จักออม รู้จักใช้อย่างมีสติ ไม่ให้เกิดปัญหาหนี้เหมือนเรา ให้มีความสุข มีความสุขแบบไม่มีภาระ นอนหลับสบาย ตื่นมาก็สบายใจ ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน สาธุ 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 เอาละครับ พี่น้องทุกท่าน เราได้สวดมนต์ให้กำลังใจมาเกือบสองชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ท่านเต็มไปด้วยพลังใจ พลังในการสู้ พลังในการแก้ปัญหา ตอนนี้คือเวลาตั้งเป้าหมาย ข้าพเจ้าขออธิษฐานแทนท่าน ภายในเจ็ดวัน ขอให้มีกำลังใจเต็มเปี่ยม เริ่มวางแผนแก้หนี้ เริ่มบันทึกรายรับรายจ่าย เริ่มตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เห็นทางออก ภายใน สามสิบ วัน ขอให้จ่ายหนี้ได้ตรงเวลา ไม่ผิดนัด ไม่โดนปรับ เห็นหนี้ลดลง มีรายได้เพิ่มขึ้น มีเงินเหลือมากขึ้น ภายใน เก้าสิบ วัน ขอให้มีระบบบริหารเงินที่ดี มีงานเสริม มีรายได้เพิ่ม จ่ายหนี้ได้มากขึ้น หนี้ลดลงเห็นได้ชัด ภายใน หก เดือน ขอให้หนี้ลดไปครึ่งหนึ่งหรือมากกว่า มีเงินเก็บเล็กน้อย ชีวิตดีขึ้นเห็นได้ชัด ภายในหนึ่งปี ขอให้หนี้เหลือน้อยมาก หรือหมดไปแล้ว มีเงินเก็บเป็นแสน มีความสุข มีอิสรภาพทางการเงิน ภายในสองปี ขอให้หมดหนี้ทุกบาท มีเงินเก็บ มีชีวิตใหม่ ไม่เป็นหนี้อีก มีแต่ความสุข สาธุ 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 ข้าพเจ้าขออวยพรให้ท่าน ตื่นมาแล้วมีกำลังใจ มีพลังทำงาน มีความหวัง ไม่ท้อ ไม่แพ้ ทำงานแล้วมีความสุข แม้หนัก แม้เหนื่อย แต่รู้ว่าทำเพื่ออะไร เพื่อจ่ายหนี้ เพื่อหมดภาระ เพื่ออนาคตที่ดี จ่ายหนี้แล้วมีความภูมิใจ ภูมิใจทุกครั้งที่จ่าย ภูมิใจที่มีความรับผิดชอบ ภูมิใจที่ไม่หนี ภูมิใจที่สู้ นอนหลับแล้วสบายใจ สบายใจมากขึ้นทุกวัน เพราะหนี้ลดลง เพราะกำลังแก้ไข เพราะมีหนทาง ท่านจะเป็นคนที่เคยมีหนี้ แล้วสู้จนหมด เป็นตัวอย่างของความมุ่งมั่น ความอดทน ความรับผิดชอบ คนอื่นจะยกย่อง จะนับถือ หนึ่ง ฟังคาถานี้ทุกวันเพื่อเสริมกำลังใจ เพื่อเตือนตัวเอง เพื่อไม่ลืมเป้าหมาย สอง ทำงานหนัก งานหลักดี มีงานเสริม หาทุกทางทำเงินอย่างถูกกฎหมาย สาม ประหยัดทุกบาท คิดก่อนซื้อ ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เก็บเงินไว้จ่ายหนี้ สี่ จ่ายหนี้ตรงเวลาทุกงวด ไม่ผิดนัด ไม่ค้าง เพื่อไม่เสียดอกเบี้ยเพิ่ม ห้า ไม่กู้เพิ่ม อย่ากู้นอกระบบ อย่ากู้ดอกเบี้ยสูง จะทำให้แย่ลง หก วางแผน มีแผนชัดเจน จ่ายเท่าไหร่ต่อเดือน เมื่อไหร่จะหมด ทำตามแผน เจ็ด ขอความช่วยเหลือ ถ้าจำเป็น ไปขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ มีหน่วยงานช่วยเหลือ แปด เปลี่ยนนิสัย เลิกนิสัยที่ทำให้เกิดหนี้ เริ่มนิสัยใหม่ที่ดีกว่า เก้า อดทน การแก้หนี้ใช้เวลา ต้องอดทน ต้องเพียร ไม่ท้อ จะสำเร็จ สิบ มีความหวัง เชื่อว่าทำได้ เชื่อว่าจะหมดหนี้ ความเชื่อคือพลัง สาธุ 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 อย่าหนี อย่าหนีเจ้าหนี้ จะทำให้แย่ลง ติดต่อไป คุยกันได้ อย่าท้อ แม้ยาก แม้นาน แต่ไม่ยอมแพ้ถึงจะหมดหนี้ อย่ากู้เพิ่ม จะทำให้จมลึก แก้ไม่ได้ หยุดกู้ อย่าโกหก ซื่อสัตย์กับตัวเอง กับครอบครัว รับปัญหาแล้วแก้ไข อย่าฟุ่มเฟือย แม้มีเงินพิเศษ อย่าไปเที่ยว อย่าซื้อของ เอาไปจ่ายหนี้ก่อน อย่าพนัน อย่าหวังพึ่งโชค หวังพึ่งตัวเอง หวังพึ่งความพยายาม ข้าพเจ้าขออวยพรเป็นครั้งสุดท้าย ขอให้ทุกท่านที่ฟังคาถานี้ มีกำลังใจในการสู้ มีพลังในการแก้ปัญหา มีความหวังในอนาคต ขอให้หมดหนี้ หมดหนี้เร็ว หมดหนี้แน่ หมดหนี้จริง มีวันนั้นถ้าไม่ยอมแพ้ ขอให้มีความสุข มีความสุขในการทำงาน มีความสุขในการจ่ายหนี้ มีความสุขในชีวิต ขอให้สมปรารถนา หมดหนี้ มีเงินเก็บ มีชีวิตที่ดี มีอิสรภาพทางการเงิน ด้วยคุณพระรัตนตรัย ด้วยพระคุณแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่นของท่าน ด้วยความรับผิดชอบของท่าน ด้วยความพยายามของท่าน ขอให้สำเร็จ ขอให้หมดหนี้ ขอให้มีความสุข ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สาธุ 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 สาธุ